โอ้ มีอะไรฝากจากกกอกอ้าวมีใครตัวน้อยอยู่ในรถด้วย อ้า
มันสบายก็เลยเอามาทำงานนำ
ย เหรอ
อ๋อสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
สวัสดีค่ะ
จ้า มีอะไรก็แอดมินป้อม
มีข้าวโพดก็ฝากมาแจกอันนี้ใส่ฝากมาแจก ฝากมาจากกกอก
อาจารย์
ค่ะ
อาจารย์
นั่นนั่นนั่น
อ่ะคนน้อยนี่ล่ะคนน้อยนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะคุณย่ายังสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีค่ะ
ย่าช่วยหนูช่วยหนูยกนะ
เราก็ต้องกินข้าวโพด
เยี่ยมเลยป้าไทยบ้านซองจัง
มาฝากตาชาญฝากมา
เลยเราใส่ครัวและสะอาดเหมือนกันค่ะขอบคุณนะคะคุณ ภาวดีนะสวัสดีค่ะว้าวข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดค่ะ
โอ้โหย่าเราก็
ข้าวโพด
ฝักสวยอยู่นะ
เราก็
ใหญ่
ก่อไฟต้มเลยวันนี้
ต้มเลยเหรอ
ถ้ามันไม่ต้มวันนี้มันไม่หวานแล้วนะ
แล้ว
เพราะมันค้างคืนแล้ว
นี่คือใหญ่มาก
โอ
เพราะว่ามันค้างคืนแล้ว
้ แมน เรา
อืม
คืนอยู่หลังรถ
ต้องต้มต้มใส่น้ำตาลเนาะ
อืมอืมมันต้องยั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 ง ยังไม่ใส่ตอนนี้มันยัง
ก่อไฟ
ใช่
ก่อไฟ
อืม
ลูกกุญแจเอานะเชียร์ให้ กุญแจกุญแจร้าน อยู่ในกระตะกร้า
ย่าไม่สบายเหรอย่า
ไม่สบายเมื่อวานนี้ไข้ทั้งวัน
ไม่สบาย
ตะกร้าไหน
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ ยายเปลืองนะแล้วก็ยายอาชินะ
รู้ว่าจะอยู่
จริงจริง
บอก
จริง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 เมื่อวานคิดถึงยังเลยไม่เห็นหน้ากันเลยเมื่อวานเนี้ย
ข้าวโพด จะมาทำงาน
ฮะ
บอก
อู้อยากกินนะ
เพื่อนก็บอกจะมาย่าจะไปหาหมอที่ไหน
เออ
อยากกินนมอ่ะ
ไปหาหมอที่ไหน
อุ้ยอยากกินอยากกินอยากกินนมมั่ง
ว่าจะไปแต่ ไม่ค่อยจะเที่ยวแล้ว เมื่อวานนี้ก็เสียงไม่เป็นแบบนี้
อ๋อหนูก็ไม่สบายเหรอลูก
เออไม่สบายไออ้วก
ไม่สบายกินกินแบบนี้ก็ยิ่งไอใหญ่นะ
<laughs>
อืมจริงนะ
ซื้อซื้อข้าวต้มมาอยู่ว่าจะให้กินยาอยู่
กินขนมขบเคี้ยวนี้มันไม่สบายมันไอ
เพื่อนมันอยากกินเอาไปแวะเซเว่น
ไป ต่อต่อเดี๋ยวจะไปเสร็จ
เมื่อวานนี้ไม่ไหวคิดถึงโอ้ยอยากให้ป้อมอยู่อย่าพาไปให้พาป้อมไปหาหมอก็นอน
ไม่ถ้าไม่ดีวันนี้ก็พาไปก็ได้เดี๋ยวเอาไอ้ดินไปนำเผื่อมันอยากหาหมอ
เออ
เออ
ไม่ได้ไปไม่เสียเที่ยว
ไม่ได้ไปไม่เสียเที่ยว
ไปไปแล้วทำกับข้าวกินก่อน
น่าจะเปิดตอนเย็นหรือเปล่าย่าถ้าเปิด ไม่เปิดกลางวันนะ ถ้าเปิดเช้าพาไปไปเปิดตอนเย็น
นี่นะตีเราเก็บกวาดก่อนเนาะ เคลียร์ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย
ถ้ามีก็คือตอนเย็น
ตอนเย็นเขาพาไปหาหมอ
ถ้าป้อมไป จ้ะจ้ะ
ของที่เขาเหลือจากอ่า
ย่าก็เหมือนกันไอ
เอ่อ
เขา
ทำโรงทานนะ
บอกว่าต้องไปกินยาฆ่าเชื้อ
บางโรงทานเขาก็ไม่ได้เก็บไว้นะเขาอีก
กินยาฆ่าเชื้อมันไม่หาย ก็คงจะไม่ได้ไป
อันนี้เราก็
หนูจะอยู่อยู่ไหน หนูจะไปไหนล่ะน่ะเดินไปเอง
หนูจะเดินไปร้านเอง
อ๋อเดินไปร้านเอง
อืมอืม
ได้ ข้าวโพดนะคะมาข้าวโพดตาชาญเนาะกับมือ ใส่ผักบุ้งนะคะ ของฝากมาจากกกอก พอดี เอฟ ซี บอกว่าเจ้าต้องไปหาหมอมายาอะไรนะยาฆ่าเชื้อนี่แหละถ้าไม่กิน ยาฆ่าเชื้อมันจะไม่หายเขาก็บอก